บ่อยฮะ ล่าสุดเนี่ยฮะคุณผู้ชมฮะภัยออนไลน์ที่เกิดขึ้นคือว่าเราสังเกตนะครับกล่องข้อความของเราเนี่ยแม้ว่าเราจะเห็นว่าเป็นธนาคารชั้นนำก็ตามนะครับหรือว่าเป็นธนาคารที่เราคุ้นชื่อดี แต่ทีนี้เมื่อไหร่คุณเห็นว่ากล่องข้อความนั้นนะฮะมีการแนบลิงก์ไปด้วยครับคุณห้ามกดเข้าไปในลิงก์นั้นอย่างเด็ดขาดครับเพราะว่าโอกาสนั้นจะเป็นมัลแวร์ฝังเข้าไปและสามารถดูดเงินของคุณเนี่ยจนเกลี้ยงบัญชีได้เลยนะฮะเรื่องนี้เป็นยังไงครับติดตามจากคุณอุษาเอี่ยมสุวรรณนะครับ มิจฉาชีพนะครับจะแอบอ้างธนาคารชื่อดังแล้วแต่ว่าสิ่งที่ผู้ชมจะได้เรียนรู้ต่อไปนี้ฮะมีการแอบอ้างบริษัทประกันที่ตัวผู้เสียหายเนี่ยเขาทำอยู่แล้วก็ไปเป็นแบบว่าช่วงจังหวะที่เขาจะต้องมีการจ่ายเบี้ยประกันมาด้วยอยากให้สังเกตดีๆนะฮะว่ากรอบข้อความนั้นเป็นยังไงเบอร์โทรขึ้นยังไงหรือบางทีเนี่ยอาจจะมาในรูปแบบของชื่อบริษัทที่เราไว้วางใจก็เป็นได้เหมือนกันนะครับอย่างที่เราบอกไปว่าเขาแอบอ้างเป็นบริษัทประกันที่เราทำอยู่
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้เนี่ย ไอ้ข้อความนั้นที่เขาเขียนมา ในลักษณะแบบไหนแล้วแนบลิงก์ออกมายังไงผู้เสียหายมาให้เราดูนะบอกว่าเรียนลูกค้าคุณได้รับสิทธิ์ลดเบี้ยประกันกรมธรรม์ละ
ค่ะ
2,000 บาท
อืม
เนื่องในวาระครบรอบ 81 ปีและอ้างชื่อบริษัทประกันเลยซึ่งบริษัทนี้ไม่เกี่ยวนะฮะ บอกว่าให้ยืนยันรับสิทธิ์เนี่ยแล้วก็แนบลิงก์มา ผลปรากฏว่าพอเรากดไปปุ๊บเข้าไปในกลุ่มไลน์
ใช่ค่ะเขาให้ add ไลน์เป็นเพื่อนหลังจาก add ไลน์เป็นเพื่อนแล้วก็ ขอข้อมูลเพิ่มเติมเราขอชื่อกับเบอร์โทรเพื่อจะเช็คสิทธิ์ว่าเราจะได้สิทธิ์นั้นไหม
ครับคือตอนนั้นคือเราคิดเพียงว่าเราอยากจะได้เบี้ยประกันลดลงไป
ได้ส่วนลดใช่ใช่ค่ะ
2,000 บาท
ใช่ค่ะ
จากเดิมต้องจ่ายเท่าไหร่ฮะรอบหนึ่ง
รอบหนึ่งรอบนี้จ่าย มีของดิฉันมีสองกรมธรรม์มีประมาณ6,000กว่าแล้วก็1,000กว่าบาทแล้วก็ของลูกสาวอีก4,000กว่าบาท
โอ้ก็ลดไป
อ๋อ
2,000 นึกคิดว่ามันน่าจะโอเคก็เลยกด
ใช่ค่ะเพราะดิฉันเป็นลูกค้าของไทยประกันเฉพาะสามกรมธรรม์นี้จะครบ
แต่ไทยประกันไม่เกี่ยวนะไทยประกัน
20 ปีแล้ว
ค่ะ
ไม่เกี่ยวเขาแอบอ้างชื่ออย่างนี้นะ
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะใช่
เออ
ถามผู้ร้องนะฮะว่าพอกดเข้าไปในลิงก์เนี่ยโทรศัพท์มือถือของเราอันนี้ผมทำนายนะว่าเราใช้ระบบ Android
ใช่ค่ะ
พอกดเข้าไปปุ๊บทีนี้เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะฮะ
ก็จะเป็นเหมือนเป็นรูปกลมๆหมุนแล้วก็จะมีเปอร์เซ็นต์ขึ้นใช่กำลังโหลดอยู่แล้ว
เหมือนกำลังโหลดอยู่ ทำอะไรไม่ได้เลย
ใช่ค่ะให้เพื่อนร่วมงานโทรเข้าน้องเขาบอกว่าโทรติดแต่มาถูกตัดสาย
แล้วมารู้ทีหลังว่าเงินถูกโอนออกไปเมื่อไหร่
หลังจากที่มือถือใช้งานได้ปกติค่อยมาค่อยไล่ไล่ดูแต่ละธนาคารในมือถือผู้เสียหายนะคะมีทั้งหมด4ธนาคารกับ2แอป
ครับ
แต่มิจฉาชีพโอนเงินออกไปก็คือ2ธนาคารกับ1แอปแต่อีก2ธนาคารกับ1แอปเงินยังคงเหลือ
ครับ ฮะ
แล้วผู้เสียหายก็รีบโอนออกไปฝากกับน้องๆไว้เพื่อกันมิจฉาชีพจะมาแฮ็กอีก
ค่ะ
อ๋อ
แต่อีกบัตรเครดิตใบหนึ่งนะคะผู้เสียหายได้โทรไปถาม call center call center แจ้งกับผู้เสียหายว่าเห็นความผิดปกติในการพยายามโอนเงินออกจากบัญชีบัตรเครดิตทางบริษัทถึงระงับไว้ให้
ทางธนาคารระงับไว้
อืม
บัตรเครดิตระงับ
ให้
อันนี้เขาเป็น
ไว้ให้ค่ะ
ค่ะ
ผู้ประกอบวิชาชีพที่ใช้ความรู้ความสามารถเขา
ที่ดี
อืม
ใช่
เต็มที่ดูแลลูกค้าเต็มที่
ค่ะ
ไม่งั้นผู้เสียหายจะเสียไปมากกว่านี้อีกค่ะ
ครับแต่ที่หนึ่งคือระงับไม่ได้
ระงับไม่ได้เขาไม่ได้ระงับเขาไม่ได้ระงับให้เขา คือมิจฉาชีพปล่อยผ่านไปเลย
ปล่อยผ่านเลย เฮ้ยบัตรนั้นเป็นบัตรกดเงินสดหรือว่าเป็นบัตรเครดิตที่ปกติ
เป็นบัตรเครดิตแล้วก็มีสามารถเบิกเงินสดได้ด้วยซึ่งผู้เสียหายไม่เคยผูกการโอนเงินทางออนไลน์ในบัตรเครดิตใบนั้นเลย
อ๋อ ไม่เคยผูก
ไม่เคยผูกเราไม่เคยไป10 ปีย้อนหลังผู้เสียหายไม่เคยไปกดเงินสดด้วย
ประวัติก็ไม่เคยมีว่าใช้บัตรนั้น
ไม่ ไม่มีค่ะ
ไม่ได้ผูกมาด้วย
ไม่ได้ผูกมาด้วยแล้ว
อันนี้น่าสงสัยมากว่าถูก
ใช่แล้วปกติเวลาที่ผู้เสียหายใช้บัตรเครดิตนะคะจะจ่ายเต็มจำนวนจะไม่เคยชำระขั้นต่ำถ้าไปดูย้อนหลัง10
โอนออกไปได้ยังไง
ปี